คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่มีที่ดิน และก็คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เกษียณ แล้วมีที่ดิน แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะเอาที่ดินไปทำประโยชน์อย่างไร รู้ไหมคะ เดี๋ยวนี้ ทุกคนที่มีที่ดินเนี่ย จะต้องหาพืชมาปลูกนะคะ ใช้ประโยชน์การทำที่ดิน ไม่อย่างนั้นจะเสียภาษีแพง เพราะว่ารัฐบาลมี นโยบายที่จะจัดเก็บภาษีสำหรับที่ว่างเปล่า ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปปลูกอะไร คุณมาฟังครูพิศมัยนะคะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับหน่วย งานระดับ ชาตินะคะ เกี่ยวกับด้านยางพาราโดยตรงนะคะ ทำงานมา 35 ปี ครูพิศมัยได้มีโอกาสนำเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับประเทศ และได้นำเอาความรู้ในระดับประเทศ ในระดับโลกนะคะ กลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิศมัย ได้ไป คลุกคลีทำงานร่วมกับ ชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตัวนี้แหละค่ะไปช่วยชาวสวนยางมากมายนะคะ เพราะครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ โดยนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่คืออะไรคะ ก็คือการนำเอาวิทยาการใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ที่มีการค้นคว้าวิจัย มาต่อยอด ความรู้ดั้งเดิมของที่เรามีนะคะให้ดียิ่งขึ้น สุดยอดไหมคะ แล้วก็ช่วย มีข้อดี3อย่างนะคะ อันแรกก็คือช่วยเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้น อันที่2ก็คือ ลดค่าใช้จ่าย ส่วนที่3ก็คือ ช่วยลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้สุดยอด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ กดแชร์ไปเยอะๆค่ะ ไปเยอะๆเลย ให้ความรู้ตรงนี้ให้พี่น้องชาวสวนยางของเรา หรือให้คนที่กำลังวางแผน มีที่ดินแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ให้เขา ได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ค่ะ แชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ ช่วยกันแชร์ค่ะคนละแชร์ค่ะ ส่งไป ความรู้ตรงนี้ อาจจะยังไม่ เราอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของเราแต่เราจะรู้ได้ไงคะว่า เพื่อนๆที่เขาได้รับความรู้ตรงนี้เขาอาจจะนำความรู้ตรงนี้ไปสามารถแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ แชร์ไปเลยนะคะ การแชร์เนี่ยก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งค่ะก็คือทำบุญความรู้ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ฝนตกเสียงดังมากเลยเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะครู กุศยาครูป้อมเกษียณสมาร์ทสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะครูป้อมค่ะครูป้อมทำเกษียณสมาร์ทนะคะตรงนี้ ครูป้อมได้ยินเสียงไหมคะตอนนี้เสียงดังมากเลยฝนตกนะคะ ครูพิสมัยค่ะจะมาเล่าเกี่ยวกับการเกษียณนะคะถ้ามีที่จะทำอย่างไรแต่ก่อนอื่นค่ะขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณช้าง ได้ยินเสียงไหมคะเสียงดังมากเลย ชุ่มฉ่ำใช่ค่ะฝนตก ค่ะ พอได้ยินเสียงนะคะเดี๋ยวครูพิสมัยก็จะพูดไปเล่าไปให้ฟังค่ะว่าถ้าเรามีที่ดินเราจะทำอย่างไร แต่ก่อนอื่นครูพิสมัยจะบอกนะคะคนเกษียณนะคะ รุ่นน้องขอต้อนรับรุ่นน้องนะคะตอนนี้คือครูพิสมัยเกษียณมาแล้วปีหนึ่ง วันนี้ก็คือจะมาต้อนรับรุ่นน้องเพราะว่า6 วันละวันนี้เป็นวันที่6ค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะอาจจะยังมีความรู้สึกว่าโอ้สบายจังเลยเช้ามา อยากจะนอนตื่นสายก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำไม่ต้องเร่งรีบ ไปทำงาน แล้วก็ไม่ต้องมีงานให้ทำให้เซ็นนะคะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสบาย ชิลๆบางคนก็ไปดูทีวีไปดูซีรีส์ค่ะ บางคนก็ไปเที่ยว นี่แหละค่ะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะที่จะทำ แต่ว่าครูพิสมัยมาวันนี้ก็คือมีไอเดียนึงจะมาเสนอเพื่อนๆค่ะ การทำสวนยางค่ะก็คือสวนเกษตร ครูพิสมัยรู้ค่ะ พวกเราทำงานมานาน เราจะมีความรู้สึกว่าเบื่อสภาพทำงานอยากจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยากจะทำสวนยางอันนี้สามารถทำได้ค่ะ แต่คุณพิสมัยขอเช็คเสียงหน่อยคะ ค่ะคุณบุษยาได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงชัดหรือเปล่าหรือว่าเสียงฝนมันกลบมากเลย เดี๋ยวครูพิสมัยก็จะได้ ถ้าสมมติว่าเสียงกลบมาก ค่ะโอเคชีวิตต้องสุขนะคะเราต้องมีความสุขในการเรียนรู้ค่ะเราอยากไปเที่ยวเราก็ได้ไปคือตอนนี้เป็นชีวิตอิสระค่ะ แต่ว่า ครูพิสมัยนะคะในฐานะรุ่นพี่ค่ะ ในช่วง3 เดือนแรกครูพิศมัยจะบอกว่ามีความสุขมากค่ะอยากจะทำอะไรก็ทำดูซีรีส์ก็ดูซีรีส์นะคะครูพิศมัยดูจนไหนแบบจนจับพล็อตเรื่องได้เลยจนบอกตัวเองว่าอยากจะเขียนอีบุ๊กจังเลยเขียนนิยายเพราะว่าดูแล้วเราสามารถที่จะ ดูได้หมดเลยว่า เนื้อเรื่องเขาจะแต่งเรื่องยังไงโครงเรื่องไปยังไง หรือว่าดูข่าวเนี่ยบางทีก็ดูข่าวปีที่แล้วค่ะที่มีข่าวเกี่ยวกับไซยาไนด์ค่ะโอ้ฆาตกรรมอะไรเนี่ยแค่จะไปช่วย ตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนดูนะคะส่วนมากมันจะมองมุมกว้างใช่ไหมคะเรามองมุมกว้างเราจะมองเห็น เหมือนกับเราไปดูกีฬานะคะดูฟุตบอลคนเล่นน่ะมันนัวเนียนัวเนียแต่ว่าคนที่มองดูจะรู้เลยว่าโอ้ตรงนี้เป็นจุดอ่อนตรงนี้ทำไมไม่วิ่งไปตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งนะหลังจาก3 เดือนนะเพื่อนๆจะเริ่มเบื่อแล้วตายแล้วเหมือนครูพิศมัยนะคะจะมีความรู้สึกว่าตายแล้วชีวิตฉันจะต้องอยู่อย่างนี้เหรอ ฉันจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างนี้เหรอตื่นเช้ามา ตอนนั้นที่ผ่านมาครูพิศมัยปลูกต้นไม้ค่ะมีต้นไม้เยอะแยะเลยไม้ประดับปลูกไว้เยอะนะคะขยายพันธุ์และยิ่งสนุกด้วยพอขยายพันธุ์ แล้วต้นไม้งามดีครูพิศมัยก็ยิ่งมีความสุขค่ะนี่แหละค่ะก็เลยทำให้แบบว่าเดี๋ยวครูพิศมัยจะให้ดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะต้นไม้ที่ครูพิศมัยปลูกโอ้มีความสุขมากเลยปลูกนั่นปลูกนี่ไปยิ่งเขียวขจียิ่งงามนะคะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์ค่ะไม่ตอบโจทย์อยู่นั่นแหละ เพราะว่าการที่เราไปทำต้นไม้ทำอะไรเนี่ยเราก็เหมือนกับเรามีสมาธิดีค่ะ แต่ว่าเรายังต้องการมากกว่านั้นอยากอะไรที่ต้องท้าทายค่ะ ทีนี้ครูพิศมัยก็มาดูนะคะเห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะเล่าให้ฟังว่ามีที่ดินแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรก็ปล่อยปะรกร้างไปอย่างนั้นนั่นแหละ ในสิ่งหนึ่งที่ครูพิศมัยจะมาบอกค่ะว่าลองเปลี่ยน mindset นะคะทำยังไงจะให้ที่ดินของเราตัวนี้เป็นที่ดินที่เราเป็นทรัพย์สินนะคะเพิ่มมูลค่าให้ได้ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเรา ก็คือเป็น passive income เป็นรายได้ที่เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนและนอกจากนั้นเราก็สามารถส่งต่อ ทรัพย์สมบัติตรงนี้ให้กับลูกหลานได้เห็นไหมคะ เรามีคุณค่าเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทำอะไรให้กับลูกหลานของเรา ถ้าเราไม่ได้ทำตัวนี้คิดดูสิค่ะลูกหลานจะบอกโอ๊ย ทำไมแม่ไม่มีหรือว่าพ่อไม่มีทรัพย์สมบัติให้บ้าง และทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดินที่เรามีอยู่ตรงนี้ถ้าเราปล่อยไว้รกร้างว่างเปล่า เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาเริ่มเก็บภาษีที่ดินว่างเปล่านะคะเพราะว่าเขาอยากจะให้เราเอาที่ดินไปใช้ประโยชน์ ครูพิศมัยก็เห็นเยอะแยะนะคะ เอาที่ดินไปทำอะไรหรือเปล่าคะ เอาไปปลูกพืชไร่พืชล้มลุก บางคนปลูกกล้วยค่ะปลูกเต็มไปหมด ปลูกแล้วไม่รู้จะขายให้ใคร ปลูกแล้วก็ เอาไปแจกค่ะคนที่ได้รับแจกตอนแรกก็ดีใจโอ้ยกล้วยสวยแต่พอตอนหลังโอ้ยไม่อยากได้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็อยากได้อยู่หรอกค่ะของฟรีแต่ว่าคนที่ไปแจกแต่ก็จะอายตายละคราวที่แล้วเพิ่งไปแจก บ้านนี้เครือหนึ่งมีตั้ง12หวีค่ะคราวนี้จะไปแจกอีก นั่นจังเลยแบบเกรงใจจังเลย ก็คือพวกเรานะคะ ปลูกแล้วก็ไม่รู้จักการทำธุรกิจนะคะนี่แหละค่ะ มาหาครูพิศมัยเลยตรงนี้ ถ้าเราทำ พืชล้มลุก เราก็จะปลูกถี่นะคะเดี๋ยวปี2ปีก็ปลูกใหม่ละ แต่ถ้าเราทำสวนยาง เราจะสามารถที่จะทำได้ ตลอดไปค่ะ เพราะการทำสวนยางตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้เรา เพราะเขาใช้เวลานาน แล้วก็ให้รายได้นานด้วยนะคะเป็น30 ปีนะคะ การทำสวนยางนะคะ เหมาะกับใครคะ เหมาะกับคนที่มีที่ดินค่ะ มีเวลาค่ะ ครูพิศมัยรู้ค่ะคนเกษียณน่ะส่วนมากจะเป็นคนที่มีเวลาว่างค่ะ เพราะครูพิศมัยว่างมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีที่ดิน มีที่ดินไม่พอ มีเงินทุนบ้างค่ะจะต้องมีเงินทุนนะคะ ครูพิศมัยไง มั่นใจว่าทุกคนมีเงินทุนแต่ทีนี้เงินทุนของเรา เราต้องมาพิจารณาแล้วว่าอยู่ในระดับไหนระดับที่สามารถที่จะเจียดมาทำสวนยางได้ไหม และถ้าเพื่อนๆมีความรู้ในการทำสวนยางว่าจะต้องใช้ต้นทุนแต่ละปีเท่าไหร่เท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะวางแผนการใช้เงินได้ใช่ไหมคะ อย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญคือมีเวลาค่ะเวลาว่างมากค่ะ เวลาทั้งวันเป็นของเราทั้งคืนเป็นของเรา แล้วเราจะทำอย่างไรคะให้เกิดประโยชน์ และคนเกษียณนะคะไม่ใช่คนที่แบบแก่แล้วก็ไม่มีแรงนะคะไม่ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนเกษียณเนี่ยจะเป็นคนที่แอคทีฟค่ะคนที่คล่องแคล่วเหมือนครูพิศมัยนะคะ ดูสิคะเป็นคนเกษียณได้ไงใครมาบอกว่าสูงวัยเนี่ยครูพิศมัยโกรธมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่เราเป็นคนที่แบบว่าวัยกลางๆเราสามารถที่จะสามารถยังทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ จากที่ เรายังร่างกายเรายังแข็งแรง ความรู้เราก็มี เรามีทั้งประสบการณ์มีทั้งความรู้นะคะตรงนี้ค่ะสามารถที่จะดึงมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ และ ทีนี้ก็ แล้วก็อยากจะสร้างรายได้เพิ่มค่ะเพราะว่าเงินนะคะเงินที่เราเก็บไว้นะคะ นับวันนะคะ วันนี้อาจจะดูก้อนโต แต่ผ่านไปสักพักหนึ่ง อัตราเงินเฟ้อเงินอะไรก็ตามมูลค่ามันจะลดลงค่ะ มูลค่ายาง เงิน100 บาทวันนี้ กับอีก10 ปี5 ปี10 ปีเนี่ยก็ลดลงนะคะ อาจจะเหลือจาก100 บาทอาจจะเหลือ90 บาทก็ได้อันนี้แหละค่ะ เรามาสร้างรายได้จากการทำสวนยางดีไหมคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะถ้าใครเห็นด้วยช่วยกด get ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะใคร get ให้กด get ให้ครูพิสมัยด้วยค่ะนี่แหละค่ะที่ครูพิสมัยนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นความรู้ที่สุดยอดเลยค่ะและถ้าคุณมาฟังในไลฟ์นี้นะคะคุณเป็นคนโชคดีมากคุณจะคิดไอเดียเลยอ๋อฉันรู้ละฉันจะทำอะไร นอกจากนั้น คุณก็ยังจะมีกลุ่มเพื่อนนะคะที่ทำสวนยางคุยกันมีความสุขจะตายนอกจากกลุ่มเพื่อนที่คุณมีอยู่เดิม คุณก็มาได้สังคมใหม่กลุ่มเพื่อนใหม่ เราคุยกันเอ๊ะวันนี้ทำไมต้นยางเราเป็นอย่างนี้ทำไมอาการมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรนี่แหละค่ะ เราสร้างชุมชนขึ้นมาใหม่ เราได้นำเอา สิ่งตัวนี้ค่ะมาใช้ เพื่อนๆกังวลแล้วใช่ไหม ไม่มีความรู้จะทำอย่างไรดี ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ คน ที่ครูพิสมัยเจอนะคะคนที่เกษียณนะคะ ก็คือจะคิดว่า หมดละ ฉันในการทำงานของฉันหมดแล้วฉันจะไม่ทำอะไรแล้ว แล้วก็หยุดไปเลยค่ะไม่ทำอะไรเลย จริงๆไม่ใช่ค่ะ ชีวิตคุณยังเหลืออีกตั้งเยอะแยะ คุณต้องตั้งเป้าหมายสิ ว่าคุณจะต้องมีสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าการที่ตั้งเป้าหมายมันจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้ อย่างครูพิสมัยนะคะบอกว่าฉันจะต้องแข็งแรงฉันอยากจะทำอะไรที่ในชีวิตนี้ที่ฉันไม่เคยทำ เชื่อไหมคะครูพิสมัยไปวิ่งมินิมาราธอนค่ะ10 กิโลนะคะ ตอนแรกก็ มีแต่คนบอกว่าอย่าไปทำเลยแก่แล้ว เดี๋ยวไอ้หัวข้อเข่าก็เสีย เชื่อไหมคะ ครูพิสมัยเนี่ยได้เอาตัวเองนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาการวิ่ง วิ่งอย่างไรให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็หัวเข่าไม่เสียด้วยแล้วก็วิ่งได้ ถ้าเพื่อนจะเห็นครูพิสมัยก่อนที่จะไปวิ่งนะคะจะรู้เลยว่าเป็นคนที่แบบร่างกายอ่อนแอมากค่ะเพราะเราเป็นคนทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ ขนาดไปขึ้นสะพานลอยที่กรุงเทพนะคะ ครูพิศมัยยังเหนื่อยแทบใจจะขาดกว่าจะขึ้น สะพานลอยได้กว่าจะเดินข้ามถนนอีกฝั่งตรงข้าม คือเคยคิดเลยนะว่าถ้าฉันเป็น คนมีอำนาจเมื่อไหร่ฉันจะสั่งทุบสะพานลอยให้หมดเลยค่ะนี่แหละค่ะความคิด แย่ๆนะคะเห็นไหมคะความคิดเชิงลบ ทั้งที่สะพานลอยก็มีประโยชน์ช่วยคนปลอดภัยจากการข้ามสะพาน แต่เพราะตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ดี ก็เลยทำให้เดินข้ามสะพานลำบาก ครูพิศมัยก็ได้เปลี่ยนค่ะ มาข้ามสะพานใหม่ มาออกกำลังกาย10 กิโลน่ะครูพิศมัยวิ่งไปค่ะวิ่งไปได้แค่100 เมตรแล้วก็หยุดเหนื่อยมากหอบ แทบจะความดันขึ้นขึ้นขึ้น ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ มาศึกษาอย่างจริงจัง ก็เริ่มจากการเดิน เดินก่อนค่ะตอนแรกครูพิศมัยจะเดินนี่ค่ะเดินไปเรื่อยๆเวลาแรกๆก็กิโลนึงก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง10 กิโล พอได้10 กิโลแล้วครูพิศมัยดูเวลา โอ้เวลายังเกินอยู่เพราะเขาให้เวลาแค่2 ชั่วโมง แล้วครูพิศมัยก็เดินเร็วหัดเดินเร็ว พอเดินเร็วได้ใช้เวลาเท่าไหร่คะ1 ชั่วโมง 45 นาที นะคะย่นลงมาเรื่อยๆ จากนั้นครูพิศมัยก็วิ่งวิ่งทีละกิโลแล้วก็หยุดวิ่งทีละกิโล1 กิโลเมตรแล้วก็หยุด ทำให้วิ่งได้ค่ะ แล้วมีความรู้สึกสุดยอดมากค่ะที่เราไปถึงจุดหมายได้มีความรู้สึกอิ่มเอิบมาก ที่เราสามารถทำได้ในชีวิตที่เราไม่คิดจะทำได้ ครูพิศมัยก็เลยอยากจะส่งต่อความรู้สึกตรงนี้ค่ะให้กับเพื่อนๆที่เวลาเราทำอะไร ในสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่ยากแต่ถ้าเราทำได้มันมีความสุขมากค่ะ ในการทำสวนยางนะคะ อย่าไปกลัวค่ะว่า เราไม่มีความรู้เราไม่มีเงิน มาเลยค่ะมาเรียนรู้กับครูพิศมัย ครูพิศมัยจะจับมือทำเลยนะคะจะให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ทางด้านการวางแผนทางด้านการเงินเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในแต่ละปีที่เราปลูกยาง และ จะบอกให้คุณเลยว่าถ้าคุณมีที่10 ไร่คุณจะทำอย่างไร พื้นที่คุณเนี่ยเหมาะสมในการปลูกยางไหม ถ้าเหมาะสมในการปลูกยางก็สามารถที่ปลูกยางได้ แต่ถ้าพื้นที่ไม่เหมาะสม จะแก้ปัญหาอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนี่แหละครูพิศมัยจะช่วยตรงนี้ แล้วก็สร้างที่ดินของเราให้มีมูลค่าเพิ่ม นะคะตรงนี้ แล้วก็ ในการทำสวนยางนะคะ ทุกอย่างค่ะเหมือนกับที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆนึกถึงสิคะย้อนไปวันที่เราเริ่มบรรจุใหม่ๆทำงานใหม่ๆ วันนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรามีแค่ความรู้จากทฤษฎีจาก สถาบันการศึกษา แต่ว่าเราไม่รู้ภาคปฏิบัติ เราต้องมาเรียนรู้ภาคปฏิบัติ แล้วก็สร้างความชำนาญจนกระทั่ง ครูพิศมัยเชื่อว่าค่ะว่าทุกคนน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญของแต่ละด้านในหน่วยงานของตัวเอง เวลา 30-40 ปีเนี่ย ทุกคนน่ะเป็นหนึ่งในที่ทำงานของตัวเองนะคะ แล้วทีนี้พอเราเกษียณมา เราจะไปเริ่มทำธุรกิจใหม่ ทำสวนยาง เราจะกลัวอะไรคะ เพราะว่าเราสามารถหาความรู้ได้ โดยที่มาเรียนกับครูพิศมัย ครูพิศมัยมีคอร์สนะคะช่วยมือใหม่ทำสวนยางเพื่อให้จับเงินล้านได้ เนี่ยค่ะจะช่วยได้นะคะ คอร์สค่ะครูพิศมัยจะสอนเกี่ยวกับการวางแผนทางด้านการเงินนะคะ วางแผนเลยว่าในการทำสวนยางเราจะต้องรู้อะไรบ้าง ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ปีที่ปลูกจนกระทั่ง เราสามารถกรีดยางได้สร้างรายได้ค่ะ แล้วก็การนำเอาที่ดินมาทำเป็นสวนเกษตรค่ะทำอย่างไร เราจะปลูกพืชเราอยากจะปลูกพืชล้มลุกด้วยเราก็สามารถทำสวนเกษตรผสมผสานได้ค่ะ ทำสวนยางแล้วก็ปลูกพืชล้มลุกอย่างอื่น ที่เราสามารถที่จะ เอาไปกินได้หรือเอาไปขายได้หารายได้ได้ในช่วงที่ยางยังไม่เปิดกรีดเห็นไหมคะ วิธีการตรงนี้ แล้วก็ มาดูที่ดินค่ะที่เรามีอยู่นะคะจะปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าหรือว่าแต่ละปีเขาแค่ไปปลูก พืชล้มลุกนะคะ เราก็มาปลูกยางซะมาดูซิว่าพื้นที่เราเหมาะสมหรือเปล่า และที่สุดยอดไปกว่านั้นนะคะ ครูพิศมัยจะสอนเกี่ยวกับ พันยางค่ะ พันยางอะไรที่ให้น้ำยางเยอะแล้วก็เหมาะสมกับพื้นที่ตรงนั้น เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะทำให้เรามีรายได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถคืนทุนได้เร็วไงคะ ที่เหลือเราก็จะเป็นรายได้ตลอดไป แล้วก็มา เนี่ยแหละค่ะเป็นความรู้ที่ครูพิศมัยจะให้นะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถลงเรียนกับครูพิศมัยได้ค่ะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี่ค่ะว่าจองนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะว่าจอง ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษค่ะคือราคา Early Bird ค่ะ อยู่ที่590 บาทค่ะ เงินแค่นี้ค่ะ590 บาท สามารถเปลี่ยนชีวิตพวกเราได้ค่ะ เปลี่ยนชีวิตพวกเราได้นะคะมาเรียนรู้เราต้องแสวงหาความรู้ค่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะลงมือทำโดยที่ไม่มีความรู้เลย เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยกับครูพิศมัยกดให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ หมายจะบอกนะคะว่า คอร์สนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินของเรา แล้วก็สร้างรายได้ค่ะ โดยในช่วง ที่เรามีรายได้จากการกรีดยางสามารถเป็น passive income ให้กับเราได้ มีเงินเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยนะคะ และก็ ส่งต่อสมบัตินี่ค่ะทรัพย์สมบัติตัวนี้ส่งให้ลูกหลานค่ะ เห็นไหมคะ คุณค่าของเรา ขนาดไหนค่ะ และอันที่สองก็คือ เรานะคะได้สัมผัสกับธรรมชาติเหมือนกับครูพิศมัยนะคะ เราได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติโอ้ดีจะตายในชีวิตเราอยู่แต่หน้าคอมนะคะมาตลอด หรือว่าอยู่แต่ในห้องประชุมห้องเล็กๆตลอดนะคะประชุมกันทั้งวันนะคะประชุมกันทั้งวี่ทั้งวันจากคณะนั้นไปคณะนี้ แต่พอเราได้เปิดนะคะออกไปสู่โลกภายนอกเราได้ไปเห็น โลกภายนอกค่ะไปเห็น ต้นไม้สีเขียวเห็นต้นยางเห็นน้ำยางโอ้มีความสุขนะคะ แล้วเราก็ได้แบบว่าทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยเพราะการที่เราเดินรอบสวนยางก็ช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น นี่แหละค่ะ แล้วก็เหมาะกับสำหรับคนที่ มีเงินออมค่ะเงินออมส่วนหนึ่งที่คุณสามารถแบ่งแล้วก็มาลงทุนตรงนี้นะคะตรงนี้ แต่ว่า คอร์สนี้ค่ะไม่เหมาะสำหรับคนที่ ไม่มีความอดทนค่ะ เพราะว่าการทำสวนยาง และปลูกต้นไม้ ต้องใช้เวลานานค่ะ อย่างน้อย7 ปีนะคะกว่าคุณจะกรีดได้ผลผลิตนะคะ นี่แหละค่ะถ้าคุณไม่มีความอดทน ครูพิศมัยไม่แนะนำค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าอ๋อแค่7 ปีเองแป๊บเดียว ลืมไปแป๊บเดียวค่ะคุณทำแป๊บเดียวนะคะ นี่ครูพิศมัยมีความรู้สึกเหมือนกันค่ะว่า ปีหนึ่งน่ะปีหนึ่งแล้วเหรอ ฉันเกษียณปีหนึ่งแล้วเหรอ เพิ่งใจเลี้ยงส่งฉันปีที่แล้วเลย แป๊บเดียวเองค่ะมันผ่านไปไวมากค่ะ เนี่ยตรงนี้7 ปีไม่นานหรอกค่ะ แล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่มีเงินออมจำกัดนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีที่ค่ะ ถ้าไม่มีที่เนี่ย การที่เราต้องเอาเงินไปซื้อที่ดินถ้าเราไม่เดือดร้อนเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าดูแล้ว ไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องค่ะ เนี่ยค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะ พัฒนาสวนยางให้ดีขึ้นนะคะ ครูพิศมัยเคยไปเจอค่ะ ชาวสวนนะคะที่ไป เพราะครูพิศมัยมีโอกาสไปเยี่ยมชาวสวนยางทั่วประเทศนะคะไปดูสวนยางไปแก้ปัญหาให้เขา มีหลายๆส่วนนะคะที่ครูพิศมัยรู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะคะเพราะว่า เขาก็มีความรู้ดีนะคะในการทำสวนยาง แต่เขาไม่รู้ว่าวิธีการที่จะสร้างรายได้ สร้างธุรกิจการสวนยางได้นะคะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ครูพิศมัย เสียดายแทนมากเลยอยากจะให้เขาได้มาเรียนรู้ถ้าเขาได้เรียนรู้เขาได้รู้จุดคลิกจุดนิดนึงนะคะแค่มุมมองนิดนึงค่ะเขาจะสามารถที่จะไป สร้างรายได้จากสวนยางได้มหาศาลค่ะ แทนที่เขาจะเป็นการทำสวนยางแบบ ต่อๆกันมาเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น ก็สามารถที่จะมาเพิ่มมูลค่าจากการทำสวนยางได้ค่ะ และก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนนะคะที่ครูพิศมัยไปเจอมา เขาเนี่ยอยากจะพัฒนาสวนยางของเขาให้ดีขึ้น แต่เขาไม่มีความรู้เขาไม่รู้จะทำอย่างไรที่จะทำให้สวนยางเขาได้พัฒนาให้ดีขึ้นไปกว่านี้ให้เป็นสวนยางที่จะสร้างเงินล้านให้กับเขาได้ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ครูพิศมัยอยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนค่ะ การลงเรียนนะคะสามารถจะลงทะเบียนลงได้เลยค่ะพิมพ์คำว่าจองนะคะครูพิศมัยจะให้ทีมงานให้แอดมินติดต่อไปค่ะ แล้วก็ ให้เวลาถึงเที่ยงคืนค่ะบางคนอาจจะกำลังคิดอยู่โอ้ยทำดีไม่ดีครูพิศมัยเข้าใจค่ะ บางทีเราก็ คือพอเราไม่มีเงินเดือนเหมือนเดิมใช่ไหมคะไม่ได้ไปทำงานเราก็จะมีความรู้สึกลังเลใจเพราะว่าเรากลัวว่าเงินก้อนของเราเนี่ยมันจะกระจายเงี้ยแตกกระจายให้เวลาคิดนะคะคุณสามารถมาเรียนรู้ก่อนค่ะว่าเราจะทำอย่างไรแล้วค่อยไปตัดสินใจอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวคุณพี่ครูป้อมบอกว่า ค่ะนี่ค่ะก็คือเราสามารถที่จะนำความรู้เราไปใช้ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าการเรียนรู้เนี่ย ในขั้นตอนต่างๆที่ครูพิศมัยเล่ามาเนี่ยเราสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ค่ะเพราะครูพิศมัยเนี่ยจะมีขั้นตอนมาให้เลยว่าการวางแผนการทำงาน ในแต่ละช่วงแต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลเราจะทำอะไรบ้าง เพื่อป้องกันความเสียหายลดความเสี่ยงจากการทำสวนยาง ไม่ต้องกลัวเลยค่ะทำสวนยางนะเป็นเรื่องที่ถ้าเรารู้นะคะเราสามารถทำได้ง่าย แต่ถ้าคนไม่รู้คนภายนอกที่มองมาก็บอกโอ้ยากยุ่งยากเนี่ย ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าจะเปรียบเสมือนกับที่ครูพิศมัยสร้างบ้านครูพิศมัยจ้างช่างแล้วก็ครูพิศมัยคุมงานเอง ใครก็บอกไปทำทำไม ตัวมีความรู้เหรอ ครูพิศมัยก็พิสูจน์แล้วค่ะว่าเราสามารถหาความรู้ได้ เราก็ไปหาความรู้สิคะ พอเราได้ความรู้แล้วเราก็มาควบคุมการก่อสร้างเห็นไหมคะเราก็ทำได้ นี่แหละค่ะ เราระเบิดศักยภาพของเราตัวเรามาเลยค่ะทุกคนมีศักยภาพนะคะ มีอะไรอยู่มีของอยู่ในตัวนะคะ อย่าเก็บอย่าไปเอาอีกสิ่งที่เราเคยยิ่งใหญ่นะคะกลับไปคิดถึงนะคะว่าตอนสมัยทำงานน่ะเราเคยยิ่งใหญ่เราเคยเป็นหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ตั้งแต่ หน่วยงานเล็กๆจนกระทั่งใหญ่ๆเนี่ยเราเคยเป็นตรงนั้น ทำไมเราจะต้องไปหลบซ่อนศักยภาพที่เรามีอยู่ค่ะมาทำนะคะแล้วเราก็จะได้ไปมีชีวิต คิดดูสิคะว่าลองจินตนาการค่ะว่าเรามีชีวิตไปเดินดูสวนยางเราที่เขียวชอุ่ม เดินดูนะคะมันสวยงามมันมีความสุขนะคะตรงนี้ ครูสมัยฝากให้ข้อคิดนะคะถ้าสนใจก็ลงเรียนได้ค่ะบอกว่าจองนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังลังเลอยู่ไม่ได้จองภายในเที่ยงคืนนี้นะคะครูพิศมัยจะให้ราคานี้จนถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ลงว่าจอง ครูพิศมัยก็จะ บอกให้ว่าคุณเสียโอกาสค่ะ เพราะราคาของคอร์สจะปรับราคาขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ตรงนี้ มาเป็นชาวสวนยางด้วยกันนะคะ ทำสวนยางจิตใจแจ่มใสค่ะ และครูพิศมัยมีเทคนิคเคล็ดลับเยอะๆค่ะ ที่จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ เพราะครูพิศมัยตอนนี้มีทั้งความรู้นะคะ ความรู้ครูพิศมัยมีเต็มที่เพราะเราทำงานมาตลอด มีเวลาค่ะครูพิศมัยสามารถให้เวลาทุกคนได้ค่ะ ตรงนี้ และที่สำคัญค่ะ คือครูพิศมัยก็มีรายได้จากการทำสวนยาง เพราะฉะนั้น ตอนนี้ชีวิตที่เหลือจากตรงนี้ครูพิศมัยต้องการที่จะส่งต่อความรู้ค่ะ สร้างตำนานนะคะ ให้ตัวเองเป็นตำนาน เวลาคนคิดถึงครูพิศมัยจะต้องบอกว่าครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ